Triple kill ครับแย่แล้ว โอ้ย มึง นี่เราจะอยู่นี่อีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ คนอึดอัดเลยอะเอ้ยกะเพรากะเพรากะเพราเออเออเชี่ยไวมากไอสัตว์โคตรหยามเลย ไม่ได้แล้ว เราต้องแก้แค้นให้กะเพรานะเอ้ยเอาลืมไปเลยอะว่าเบลอยู่ช่วยแตมอะเอ้ยอย่างนี้เสียเปรียบอะดิ ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเรากับพวกอีก12คนบวกกับเบลด้วย เมอแรง มาเลยเมอแรง วันเนี้ยมึงกับกูต้องคิดบัญชีกันไว้พูดมึงกูด้วยอ่ะหยาบคายที่สุด เอ้าโดนยิงแล้วทำไมมึงไม่ล้มวะ ล้มก็อีกเลยสิยะมีแต่พวกแกนี่แหละ อินเกิน พวกแกจะอินเกินไปแล้วนะ เห็นแล้วขำเป็นบ้า คิดอะไรดีออกแล้วล่ะ โอ้โห ตอบไวกับลูกคำถามเฮ้ยเย้สำเร็จแล้ว แล้วจะเล่นเป็นเหรอน้ำแข็งจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอีเมลอีเมลนะเย้สิ่งเดียวที่แกขาดก็ทีมเวิร์กไง เราว่าแตมคิดอะไรไม่ดีอยู่แน่ๆเลย ดูจากสภาพเบลตอนเนี้ย ถ้าเล่นแบบแฟร์ๆก็ชนะได้แน่ เราไม่ไหวแล้วนะแตมเอ้ยฮะ สนุกเหรอดึงคนเก่งบาสห้องเอฟไปเนี่ยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหืมคือเรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ฟุย ไอ้ฟุย ไม่ทันแล้วไหมมึง เย้เฮ้ย ไม่ฟาวดิ ขี้โกงแต่มาเหอะ yes แบบนี้รับไม่ได้เว้ย แพ้เหรอ กูน่ะแพ้ไอ้เบลอะฮะ ห้องเอชนะอีกแล้วเหรอ มันจะโดนเราอยู่แล้วว่ะแล้วแกเกะกะทำไมเรา ออกไป เฮ้ย นี่เกะกะ ไม่ต้องเอ้ย ก็เลนใครเลนมันไม่ใช่เหรอ นี่มันเลนเราสองคนนี้คิดทำอะไรกันแน่นะ สื่อสารด้วยข้อความนะ เราต้องซ้อนแผนและซ้อนแผนอีกที ฮะ ยังไงงง ตามจะวางยานะน้ำของห้องเอแน่ๆ แล้วเราไม่กินของห้องเอใช่ไหมแล้วหักหน้ามัน เราจะกินเพื่อให้เต็มตายใจ โหเซ็งว่ะคนกินคือกูไงไม่เป็นไรแก แค่เตรียมยาแก้ไปก่อน ใช่เต็มแน่นานี้ต้องให้ครูเมย์เสนอเรื่องนี้กับผอ. แล้วไงอ่ะ ในเมื่อมันให้เราสุ่มกรรมการที่โกง เราก็สุ่มข้อสอบบ้างดิ ถูกต้องบอกหนึ่งคะแนนให้กับอีเมล เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเอ้ย เอาไงดีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับเฮ้ย เดี๋ยวปรับตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะ แพงช่วยด้วย แพงช่วยเต็มด้วย